หมุดด้านล่างนะคะ หมุดด้านล่างจะมีลิงก์นะคะ
มาพอกันเด้อมาพบเจอที่วังสิงคอนตอนไรรำพี่มาสอนงานปู่สิงคอนไม่ลืมมาจา ดีใจหลายดา ได้พบเจอเธอเข้ามา เหมือนดังสายแน่นนำพา ส่งอายมา ในวัน ไหว้ ครู และจำเด้อ น้องจำได้ ปีนั้นพบอยู่งานใหม่ แต่ปีนี้ ไอ้พาเที่ยว บอกรักเธอเพียงคนเดียวบอกพอเกียยากอยู่ น้ำไผ่จอยบอกปล่อยมา ลามาบูชากราบไป บวงสรวงใหญ่ปู่สิงห์คอน มาขอพรต้องหักให้หักทิ้ง แน่เด้อ เราพบกันอยู่ที่งานใหม่ หัวใจบอกว่าไอ้คือแฟนไอ้เข้ามาหาสบตาใจว่าแม่น หัวใจแล่นหอดตุ้มมองคุณเด้อพี่ ที่นี่พบพี่ที่วังพุทธ หัวใจจุดประเด็นมาเห็นเธอ มาบวงสรวงปู่สิงห์พรได้พบเจอ บอกรักเธอรักเธอคนเดียว ว่าโลภเลียว โลภเลียวเลี้ยวหาคนอื่น ว่าโลภเลียวเลี้ยวหาคนอื่นพี่คนเดียวสดชื่นสดชื่นเพราะเพื่อนไปพบไผ เมื่อนี้ได้พี่พาเที่ยวฟังลำฟังคนนี้ประจำเอาฟังลำจนแจกพอแสงตะเวนขึ้นได้ยืนมองนะพี่เพราะว่าจากเมื่อนี้บ่เห็นพี่ติดต่อมา น้องเลยมาทางอยู่วัดป่าวังน้ำเย็นวัดที่งามโดดเด่นเขาเห็นอายมาขอพรวัดเป็นตาสะออนอายมาขอพรอีหลี บอก ได้ยินเพื่อนนั้นมาบอก เขาลักตอกหัวมึงซึ่งบ่นอ ระวังเด้อมึงสิน้ำตาคลอ บริรอไปขอดูให้หูกัน วันนั้นที่วังน้ำเย็นเห็นพี่ เสียงเสียงสีวายรักกับใครน้องเมื่อได้เห็นน้องจึงน้ำตา จบละน้องพี่เพียงรออยู่กับเขา มันแสนเศร้า แสนเศร้าไปเอากันกับหมู มันแสนเศร้าไปเอากันกับหมูตัวกูเด้อเทือนี่เปลี่ยนสีสับพี่ชายเฝ้าพื้นอายนายผู้นายกายใจจักว่าเป็นแนวใดให้นักบอกต้องฟังก่อนสะอ่อนได้อาย ได้อายอันว่าชายรักชายเพราะหมายจะไหนพี่บอกว่าหักแบบนี้ แบบนี้จนพี่หักให้พอ ลูกพ่อปู่วังน้ำเย็นอยากเห็นตามสิ่งได้บอก หาผู้ชายอีหลีคนหลอกลูกกับพ่อเด้อพ่อปู่วังน้ำเย็นลูกบ่อยากเป็น เพื่อเขาเด้อปู่กราบวิงวอนพ่อปู่วังน้ำเย็นเด้อ กราบ คิดต่อตัง ต่อตังตังต่อตังต่อตัง ผมบังอยู่น้ำปูบังน้ำเย็นเพิ่นหู มันหูผัวเขานั้นอยู่ใส่ บอกรักไว้ตั้งกันไว้ที่วังพุทธมาสะดุดวังน้ำเย็น ลูกบ่อยากเป็น ดังคนแพ้ เช็คไม่ให้ด้วยนะจะเวทีบอลเนต
ยังไม่ดังเท่าไหร่
บนเวทีไม่ไม่ได้นะคะ
ช่วงพักโฆษณานะคะ
เช็ค one two three
ก็มาดูหน้าหล่อๆพระเอกก่อน ใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มนะคะ กดลิงก์ด้านล่างนะคะ
ครับครั้งนี้เจอครับพี่น้องชาวทางบ้านก็คือ ในกลุ่มปิดนะครับมาเป็นกำลังใจให้ผมด้วย
อืม
ครั้งแรกที่ผมขึ้นเวที ครั้งแรกเป็นแค่ stream live อันนี้คือเวทีเต็มๆแล้วเป็นครั้งแรกที่ผมได้ขึ้นมาด้วย
หนีเวทีสุดนะคะ
จากระยะทางที่เราเคยได้ยืนดูแต่วันนี้เราขึ้นมาแบบ ในความเป็นเราได้มาโชว์แล้วต้องร้องเพลงอีสานด้วย
ใช่ อืม
ซึ่งตื่นเต้นอยู่
วันนี้ร้องเพลงอะไรนะ
ไม่บอก
ไม่บอกอุ้ยไม่บอกด้วย รอดูในกลุ่มนะคะ รีบๆซื้อบัตรเลยแม่แม่ดูได้สามวันเลยนะ ดูหน้าหล่อๆพระเอกได้สามวันเลยนะจ๊ะแม่จ๋า นี่ เอาปุไดบอยแพนกองหานี่ เป็นไงล่ะ ชัดเจ๋วไหม
Check one two Check one two check one two three
เดี๋ยวเราอนุมัตินะคะ แอดมินกำลังทำงานหนักนะคะ
ไม่คือจังบ่ออก
<laughs> ตอนนี้แจ้งแอดมินแล้ว
เสียงเสียงมันบ่ออก
เห็นว่าแอดมินนุชีกะกำลังทยอยคือกันด้วยค่ะ
เสียงมันบ่ออก หมายถึงว่าเวลาร้องแล้วมัน มันบ่พุ่งนะ พี่โต้งมันอะไรนะคะ
ทยอยทยอยนะคะ
อ๋อต่อรถไม่เจอ
นี่บอกให้เธอตั้งแต่เมื่อวานแม่ เห็นบอบัตรสิเขาสิเลนแล้ว
เอามาซ้อมรอ ได้ปะล่ะ
ต้องซื้อไว้นะคะ ซื้อไว้เลยสามวัน แบบยั่วๆเมาเมา
เขากำลังกดดันอยู่ค่ะ
กดดัน
ร้องเพลงนี้
ไม่เคยร้องเพลงนี้เพลงอะไรคะนะอ๋อ เขาอุตส่าห์แบบบอกว่าความลับแม่มาเฉลย
ไม่ได้ร้องซ้อมเฉย
อืม อยู่ใกล้ๆคงจะหล่อเนาะหล่ออยู่ค่ะ หันหน้ากินข้าวแรงก็อิ่มแล้วโอ้ยเนาะ แม่เบอร์ เอฟ ซี โอ้ย เอฟ ซี น่ะชมเก่ง เห็นนะเรารอกับกระชุ่มกระชวยหัวใจไหมบอตา โอเค
มันจะขึ้นพร้อมกันนี้ใช่ไหม
ออนไลน์ชมได้สามวันนะคะ
เจ็บใจโว้ยไม่ใช่นี่ไม่ใช่
บัตรออนไลน์ชมได้สามวัน
เจ็บใจโว้ยที่รักควาย โอ้ ยกแก้วขึ้นมามามาสาดมันลงคอถึงไม่พอพอพอกับความรักห่วยแตกว่าเสเสเสก็ลุกเสเสเสถึงมันเสเสเสทุกวันไม่แปลกเจอแต่คนไม่รักดีไม่ใช่เพียงแต่ก็ยังมาหลอกอย่ามาเลย เจอเรียกจากไหน ว่า ก็เจ็บใจโว้ยที่รักพัง เจ็บใจจังที่รักควายอกหักโอยแต่ไม่ตายมีอีกไหมและดีกรีทงมาสะใจโวยแล้วยังไง ทนไม่ไหวร้องไห้ดีกว่า ดื่มแก้วนี้ทั้งน้ำตา ขอกินเพียวเพียว แล้วก็ไปซับตรงยกแก้วขึ้นมา ใช่ปะ ยกแก้ว ยกแก้วขึ้นมามามาสาดมันลงคอเดือไม่พอพอพอกับความรักโอยแตกเสเสเสกันลุกขึ้นเสเสเสเดินเสเสเสทุกวันก็ใช่นะ เจอแต่คนไม่รักดี ไม่ใช่เพียงและแต่ก็ยังมาหลอกอย่าดีดี เธอเรียกจากไหน เจ็บใจโวยที่รักพัง เจ็บใจจังที่รักวายอกหักโวยแต่ไม่ตายมีอีกไหมและดีกรีเข้ามาสะใจโวยแล้วยังไง ทนไม่ไหวร้องไห้ดีกว่า ดื่มแก้วนี้ทั้งน้ ตา หา โซโล่ใช่ไหม แล้วก็ไปเจอแต่สิ่งไม่รักดี ผมขอมอนิเตอร์นิดนึง เจอแต่คนไม่รักดีไม่ใช่ผีและแต่ก็ยังมาหลอกอย่าตีดี เธอเรียนจากไหน เจ็บใจโวยที่รักอ่ะ เจ็บใจจังที่รักวายอกหักโวยแต่ไม่ตายมีอีกไหมและมีกรีทงมาฝากใจโวยแล้วยังไง ทนไม่ไหวร้องไห้ดีกว่า ดื่มแก้วนี้ทั้งน้ำตา รักพังเจ็บใจจังที่รักวายอกหักโวยแต่ไม่ตายมีอีกไหมและดีเรียกโทษนะ สะใจโวยแล้วยังไง ทนไม่ไหวร้องไห้ดีกว่าดื่มแก้วนี้ทั้งน้ำตา คุณพี่เดี๋ยวแรงหมดนะ เพียวเพียว
นี่
แต่อาจารย์นั่งไล่ได้ไหม
โอ้ยคนเต้นแทนไปแล้วเต้นแทนทุกคนในนี้แล้ว
ผมร้องไปหมดแล้วคนวิ่งกลับหมดแล้วมั้ง
แพนไม่ทันเมื่อกี้
กัน มันก็ดีเหมือนกัน ไอเราไปใส่หาเรื่องใช่ไหม ชอบไปทำสิ้นเปลืองเอารักไปฝากทำไม ซึ่งแค่เขาทำเขินก็คิดเกินไป ไป โอเคโอเค โอเคขอโทษครับ โอเคโอเคนะ มันมันผิดที่ผมแล้ว เปิดเนื้อดิ ว่า มั่นใจเลยครับ มันก็ดีเหมือนกัน ให้ใจมันเจ็บสักบ้าง มันจะได้เชื่อฟัง ไม่รักใครง่ายอีกแล้วเอามีหมดให้หมดเลยต้องสดน้ำเฮว อกหักสลาวเจ็บละไม่ละหัวใจ เธอก็อยู่ของเธอให้เราไปใส่หาเรื่อง ชอบไปทำสิ้นเปลืองเอารักไปฝากทำไม ก็แค่เขาทำเขินก็คิดเกินไปใหญ่ แล้วไงแล้วไง ต้องมานั่งล้างทอน้ำตาเพราะเงา สดจำไว้นะใจเท่ากัน จะย้ำและให้จำฝังใจใส่ ผิดฝังดินเอาไว้อย่ามักง่ายรักใครอีก โอเคได้ได้ ได้แล้ว ได้จ้า
ผ้าม่านสีฟ้าดูสว่างสวยค่ะวิบวับ
หมดยัง เหลืออย่าอ๋ออย่าปล่อยให้เธอลอยนวล
ชุดแม่ไม่เหมือนผ้าม่านแล้ว <laughs> ชุด
เป็นอย่าปล่อยให้เธอลอยนวลก็ได้ครับ ใช่ครับ
สวยค่ะฟ้าทอง ฟ้าทองฟ้าเงินนะคะ วันนี้นะคะเตรียมขอบตาไว้ดีนะคะ ตีสามสามวัน ผู้ใดบ่มีอีหยังคบเคี่ยวนะคะก็สามารถไป ขัวในบักขามนะคะมานั่งเบิ่งหมอลำได้
โอ้
คิดถึงน้องฮาร์ทเลยนะเพลงนี้ น้องฮาร์ทคิดถึงนะลูก
ขอขอ พี่ขออนุญาตก่อนนะครับ ปิดปิดปิดประกาศ โสดร้องไม่ถูกเลย ปิดประกาศทั่วราชอาณาจักรโปรดระวังให้นักแม่นักรักเนื้ออ่อนเขาหลอกผมจนใจเราหลอนเขาเปลี่ยนรักมันเปลี่ยนชุดนอนแล้วไม่นึกว่าหล่อนละจะมีพิษร้ายแก้แค้นให้ที่เพื่อนชายถ้าเจอเธอที่ไหน อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล รูปประพันธ์สถานของหล่อนอ่อนแอนนอและชอนิ่งตอนยิ้มนิ่มนวล ส่วนสูงและสูงพอสมควร ผิวพม่าในตาเธอชวนและสร้างความปั่นป่วนให้มวลหมู่ชาย ซ่อนเล็บมันเสือซ่อนลายถ้าเจอเธอที่ไหน อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล อันที่จริงผมนั้นยังฝันใฝ่ยังรักยังอะไรในบทรักอันยาวอยู่ไม่ตัดใจและไม่ตายก็จวนเขาเปลี่ยนรักเหมือนรถไฟเปลี่ยนขบวนในใจทางด่วนฉันเรรวนเรือไร บอกให้รู้นี่มันอันตรายถ้าเจอเธอที่ไหน อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล โอเคครับ
จะมาร้องทีละครึ่งเพลงไม่ได้นะคะ
ตัดที่เองงงนั้นยังฝันใฝ่ยังรักยังอะไรในบทรักกันยาวยวนไม่ตัดใจและไม่ตายก็จวนเพราะเปลี่ยนรักเหมือนรถไฟเปลี่ยนขบวนเมื่อใจทางด่วนจะเรรวนเรือรายบอกให้รู้นี่มันอันตรายแต่เจอเธอที่ไหน ยังปล่อยเธอลอยนวล อย่าปล่อยเธอลอยนวล อย่าปล่อยเธอลอยนวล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  โอเคอันนี้คือ